ท่านดอกแล้วรอบนี้
เมียว เอาไปก่อนนะเอาไปฝากกงอาม่า
แต่งตัวโป๊ะเดี๋ยวเขาไม่รักมั่ง
ดูเนี่ยดู
เป็นไงสุดแล้วเหรอ ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม
ที่จอด
เขาเลยต้องเข้ามาเนี่ยเขาเหมือนเราแหละเราไม่รู้ไง
จีบร้อนไหมจ๊ะ
ฮะเออป่าป้อมาม่าน่าซื้อ จริงๆอาม่าดูดิ เลื่อนเลย น่าซื้อมากเลยอ่ะ เออ ระวังรถนะให้เข้าไปก่อนเลย กินข้าวแม่หรือกินอะไร เนี่ยถ้าข้าวต้องร้านนี้อ่ะ เอาเดินดูก่อนใช่ไหม
ใช่ ก็ลืมเนี่ย
เอาไหม40เอามา40เมียวเดี๋ยวแม่ซื้อขนมไทยก่อน
ไม่รู้อร่อยเหมือนที่เหมียวซื้อหรือเปล่า
อ๋อ นี่ลูกอะไรลูกตาล
น้ำตาลเชื่อม
ลูกตาลเชื่อม
อยากกินขนมไข่มุกว่ะ
ลูกไงลูกใหญ่อ่ะเขาอุ่นไหมล่ะ
อาม่าเอาตังค์
ตังพี่หมดเลยตังพี่หมดเลย
เดี๋ยวฉันเอาตังค์ให้แกก่อน 1,000
ไม่เอาเอาทำไมไว้จ่ายค่าห้องไปเลยไปจ่ายค่าห้องไป
ไม่ต้อง
ไม่เอาไม่เอาไม่จ่ายไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไปเอาไปเพราะว่าแม่ให้ฉันมาด้วย
เอาไปเถอะ
เอาแม่ให้ฉันมาด้วย เก็บไป
ไหนอะเอาป่ะ
เดี๋ยว
แต่ปลาทูนะสนใจด้วย
ซื้อได้
มาอยู่เอาไปก่อนสักตัว
นี่ก็หมดอะไรกับอาม่า
อะไร
ฮะเอาป่ะขนมอ่ะ อ๋อ ขนมไข่เต่า หมดแล้ววะเมีย
ไม่หนูพี่ขอโทษนะ
อ๋อ
มังทอดจ้า ประมาณ7 นาทีอะค่ะ
อะไรลูกกินอะไร
ขนมไหมพี่
เห็นนก
ขนมปัง
มาดิมืออยากหลงอ่ะ อยากโดนขโมยเปล่า
อืมสวยๆปลา
60 บาทนะคะ น้องเราออกเลยนะคะก็60 บาทนะคะ 3-4ท่านออกเลยนะคะรอบสุดท้ายแล้ว
ใครสนใจเป็นชมอีกรอบนี้ยังทันนะ60 บาทพี่รอบนี้สามท่านสี่ท่านรอบพี่รอบนี้สามท่านสี่ท่านออกนะ
เขาฟ้าถ่ายรูปให้อาม่าหน่อยเร็วอาม่าจะได้มาถึง
หิ่งห้อยรอบสุดท้ายแล้วนะคะ60 บาทจ้า
อาม่ามายืนเนี่ยอาม่าเร็ว
พี่ดีครับพี่ถามได้เลยจ้ะ
ก่อนอาม่ามาแวะที่นี่ปะ ได้มาแวะที่นี่ปะ
ข้าวทานก๋วยเตี๋ยวนั่งได้นะคะข้าวผัดผัดไทยมีนะคะพี่นะ ย่างปลาเผาก็มีนะคะ